คลิปนี้นะครับน้องพามาชมนะครับเป็นแนวทางนะครับพี่นะอย่างนี้นะครับบ้านพี่ๆส่วนใหญ่มันจะเป็นไม้มันจะเป็นแบบนี้นะครับคือมันเป็นไอ้พวกไม้เขาเรียกว่าไม้ฮอลแลนด์ไม้ไม้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรไม้พื้นฐานของของของพวกเราทั่วไปอ่ะที่เห็นกันตามบ้านทั่วไปอ่ะนะครับนะคราวนี้ เวลาที่พี่ปลูกอย่างเงี้ยครับมันดูสมบูรณ์ดูอะไรใช่ไหมครับแต่ว่ามันอีกสาเหตุหนึ่งที่มันไม่ยอมโตสักทีนะครับพี่มาดู พี่มาดูไอ้กิ่งยาวๆเนี่ยพี่เห็นไหมฮะ กิ่งยาวๆพวกเนี้ย เขาเรียกว่ามันเป็นกิ่งหลัก กิ่งหลักคืออะไรก็คือ คือคือกิ่งที่มันออกมาเป็นปกตินะครับพี่นะแล้วคราวนี้พี่พอพี่สังเกตดูดีๆพี่เห็นพวกนี้ไหมเนี่ยครับที่มันมีใบมาย้อมมาแย้มตรงเนี้ย เขาเรียกว่ากิ่งรอง นะครับเขาเรียกว่ากิ่งรองคราวนี้ไอ้กิ่งพวกเนี้ย มันก็จะมาแย่งสารอาหารไอ้พวกกิ่งหลักต้นไม้พี่ก็เลยไม่โตกันสักทีนะครับวิธีการนะครับนะน้องก็จะแนะนำว่าให้ตัดออกเลาะออกนะครับเห็นไหมฮะไอ้พวกกิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ยครับนะ ให้เลาะออกหมดเลยนะครับพี่นะถามว่าเอ้ามีกิ่งดีมีกิ่งเยอะๆมันก็ดีไม่ใช่เหรอมันเป็นเรื่องมันก็จริงอะนะครับนะแต่เพียงแต่ว่า อ่าไอ้กิ่งพวกเนี้ย มันอยู่ไม่ถูกตำแหน่ง นะครับพี่นะถึงพี่ปล่อยไว้นะครับยังไงมันก็โตไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะมันมันโตไม่ทันกิ่งหลักนะครับนะพี่เอาออกไปเลยนะครับพี่เห็นไหม เอาออกแล้วปั๊บมันก็จะดูโล่งดูโปร่งขึ้นผมว่ามันก็สวยงามมากขึ้นนะครับนะเห็นไหมฮะดูฮะมันก็ดูโล่งดูโปร่งนะครับนะมันไอ้กิ่งพวกเนี้ยถ้าเราเอาไว้มันเป็นไงมันก็จะมาแย่งสารอาหารแย่งสารอาหารเป็นไงไอ้พวกเนี้ยมันก็จะโตช้าลงนะครับนะเหมือนมันแย่งกันกินนะครับมันก็โตช้าลงก็เป็นทริคเล็กๆนะครับพี่นะสำหรับการตัดแต่งแล้วกันนะครับพี่นะก็เอาไปลองปรับทำกันดูนะครับขอบคุณครับ